สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับแนวทางการพัฒนาสารเคอร์คิวมินเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ หรือเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ ทีนี้นะครับด้วยความที่ธรรมชาติของสารสกัดนะครับโดยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติที่เขาเรียกว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนของเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันคือการที่เรานำสารสกัดหรือสารออกฤทธิ์ที่เราสกัดได้เยอะๆในในตัวสมุนไพรนั้นๆนะครับ โดยโดยเฉพาะอย่างเช่นอย่างเช่น ในขมิ้นเนี่ยเรายกตัวอย่างมาในเรื่องของสารเคอร์คิวมินนะครับ เราก็จะพบว่า เมื่อนำมาแล้วเนี่ยถ้าเราจะต้องการให้มันนะครับสามารถ มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ออกฤทธิ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย นะครับ เราก็ต้องนะครับนำมันมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงด้วยการใช้เทคโนโลยีทางการผลิตหรือเทคโนโลยีในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถของมันเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันสามารถออกฤทธิ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น นะครับ ในรูปแบบของการนำส่งเข้านะครับของตัวยา หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเรากินยาเข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ดูดซึม ในปริมาณเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้อง นำมันมาปรับปรุงแต่งเติมนะครับ อย่างเช่นทำในรูปแบบของ ไลโปโซมนะครับทำในรูปแบบของ นาโนพาร์ติเคิลนะครับ หรือทำในรูปแบบของ micelle นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเพื่อให้มันดูดซึมเข้าไปสู่ในร่างกายมากยิ่งขึ้นนะครับทำเป็น nano emulsion ต่างๆนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพประกอบนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันมีขีดความสามารถในการละลายน้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้มันมีความคงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้มันดูดซึมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้มันมี อยู่ในร่างกายได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เพื่อให้ประสิทธิภาพของการออกฤทธิ์น่ะมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสักผลิตภัณฑ์ โดยการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ โดยเฉพาะสารออกฤทธิ์ที่สำคัญเนี่ยเราต้องรู้คุณสมบัติพื้นฐานของเขาก่อนนะครับ ว่าเขามีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงนะครับ อย่างเช่นกรณีของขมิ้นเนี่ยเรารู้ว่าสารเคอร์คิวมินมันดูดซึมได้ไม่ดีนะครับ เราก็ต้องนำมาทำให้มันเกิดประสิทธิภาพด้วยการเพิ่มการละลาย เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มการดูดซึม อย่างเช่น ทำให้มันละลายน้ำดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มันเป็นผงละลายน้ำมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มันดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคอร์คิวมินที่มีประสิทธิภาพ เวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ย การดูดซึมมันก็สามารถดูดซึมเข้าได้มากขึ้นกว่าโดยธรรมชาติของของมันนะครับ ทำให้โอกาสในการที่จะได้ผลหรือออกฤทธิ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย มีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับ ในเรื่องของการนำสารสกัด เคอร์คิวมินมาใช้เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อให้ได้ผลในการออกฤทธิ์ ดีมากยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจหรือมีข้อละเอียดก็สามารถ สอบถามหรือซักถามมาได้นะครับ ตามรายละเอียดก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมก็จะนำข้อมูล หัวข้อต่างๆ มา แบ่งปันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็สอบถามมาได้หรือกดติดตามได้ครับผม